ไม่พี่เพิ่งเดินเข้ามาที่งาน
ร้านซูชิชินก็มา
เพราะว่าเนี่ยคนพามา จูงมาเลย
ฟัวกรา กินจนท้องจะแตกเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอีกหลายตำแหน่งทางการเมือง ท่านพิชัยรัตนกุล
ไม่เลย
คิดว่าเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน หากไม่รู้เป็นการรบกวน
จับกับตัน กับตันพี่สกัด กับตัน คนเดียวไม่พอก็คน เหลือใจเย็นเย็นไม่บอกว่าไม่เป็นแบบ เรามันก็อยาก